ถึงมาก
สวัสดีครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมรวมแล้วนะครับผมตอนนี้เก้าโมงตรงนะครับผมนี่
เลยสิได้เล่นอ้อมห่านมื้อนี้ต้องมารอดู
คู่ชิคเก้นนะครับผมมาแล้วพี่ซอน
พี่เหมียวมายังนี่ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่เหมียวมาแล้ว
อุ้ยสองใหญ่ตัวนี้
อุ้ยซองไง พี่ซองไงไง
ไงอุ๊ยเออเออาตบอืมเต่าน้อย
ตลก
มานี่ มานี่แล้ว
มานี่อ๋อสัมภาษณ์อยู่ตีวันนี้เราก็พี่หอมมาสัมภาษณ์เต่าก่อนเร็ว
ไม่
โอ้ย
เป็นอย่าง
เสียงก็เป็นสั่น
เสียงเป็นอย่าง
เอาย่ามือสอบ
พี่หอมนั่งลงซี
เออ
น้องมาตามินินี่แหม่
เป็นยังไงบ้าง
เออ
อ๋อพี่ไหนครับ
ฮะ เอาเมื่อยน้องเมื่อยโหลดหัวตะลงรถได้นี่หัวเพิ่งลงรถแล้วนี่พี่หอม
หัวจะมาหอด
จริงเหรอ
ใช่เอา นี่รถตู้เพิ่งจอดอีหลีเอาเพิ่งย่างมานี่แหม่เออ อย่ามาใกล้ๆ
เจ๊ว่าหยัง
เอาก็ถามน้องหน่อยสิว่ายังไงบ้าง
เอาก็ถามแล้วว่า
ได้หมานบอ
มากับจิได้ขอน้ำเหนือเนาะ
แน่
เอาห้องสอบห้องประเดี๋ยวเงินเนาะ
เออ
เขาออกงานเขามีเงิน
อออเตากับสิบ เลี้ยงน้ำพี่หอมในตี
เขาออกงานเขามีเงินเนาะ
แน่
ได้ได้หมดมาสิ
มีหมดนั่นแหละ
อืมพี่หอมก็แอบให้กำลังใจเนาะแอบให้กำลังใจน้องเต๋าอยู่
เลิก
อาจารย์เต๋าอาจารย์น้องเต๋า
สิไปได้ได้ไหม
ไปใส่เป็นยังไงในหมานบอคนหลายมาหน่อย
มือขึ้นไหล
หลายบอ
ล่นสนามครับ
แน่กันซีดแล้ว
มือขึ้นล่นสนามครับมือขึ้น
ไปนอนใส่บันนี้กลับบ้านก่อนหรือว่าอยู่ซ้อมต่อเลย
บอซ้อมครับสิไปแล้ว
ไปใส่ เริ่มรวมแล้วนะครับ
ปวดขาปวดแข้งปวดเบิดกระโตก
ฮะ พี่หอม พี่หอม ซ้อมแล้ว ซ้อมแล้ว
อย่างนี้แหละนอนแล้วพงหันมาทางนี้แน่
วันตื่นเช้าก็จะเป็นประมาณว่า <laughs> ก็สิเป็นอุ้มอุ้มแน่เป็น
แล้วทำไมเวลาตื่นเป็นสงบ
เป็น เมื่อคืน
เมื่อคืนมีเรื่องเล่าเขาคือว่ามีเรื่องเล่าเรื่องหยัง
เมื่อคืนเออเมื่อคืนมี มีเหตุการณ์
ส้มลง
การเล่นของเจเออ
อยากออกไป เออเมื่อคืนเมื่อคืนคือมีเหตุการณ์
เรื่องวุ่นๆของเจบอกเมื่อคืน อะไรของจีน้อย
มันก็นอนตบหน้าอีแสงหั่นล่ะ
เออ
ไปได้เด็กใหม่มาแตาใส่
แน่เกิดการแชร์
ข่าวลือมา
เกิดการมีข่าวลือ
เสียงคนหรือ
เดี๋ยวประชุมก่อนนะครับ
กอด
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เช็กชื่อกันแล้วนะครับผม
โก้
วันนี้เช้าไหม
เช้ามากเลย
ขวาน
เช้ากี่โมง
ตาก็ตุก ตื่นสองโมง
เยาตาตาตูบนาตูบนาอุ้มมาสัน
เฮ็ด
เพื่อจะออกจากห้องอาบไปอาบน้ำ
เออมีแต่คนตื่นเช้าเหม็นเสือไหมบักครับ
ปุ๊ เจ เจมส์
เออ เช็คซื้อแล้ว
เจอา
โอ้ย ผมคือเตอแต่มื้อนี้
สวัสดีค่ะ อุ้ยหนักขึ้นเหล่เห็นอยู่
เออเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเฮ็ด
โชค
เกียร์แล้วนั่งอยู่
ได้
เออ
เกียร์แล้วนั่งอยู่
ซอน
บ่ยอมเจ้าของขี้ร้ายดอก
ต้นกล้า
เหม็นเสือไหมบักครับ
ต่อค่ะ ไม่เห็นเลยเล็กเกิน
ตลก อยากโดนตบเหรอ
แหน่เออาตบอีกแล้ว เออาตบตลอดเลยคนนี้
ตี
เห็นว่าเจ้าของผู้ใหญ่ก็ใส่แต่กำลัง
ใส่โต๊ะเปลืองแห้ง
ตี เต้
เต้ยกมืออยู่
เติ้ล
มาค่ะ
ทีม
มาค่ะ เอาคือไรบีมแท้
พงบิ๊กแบง
ม่านฟ้า
ม่านฟ้า
เนี่ย
มหาสมุทร
นี่ใส่ละบิ๊กแบง
หาแต่แต่
แบงค์ร้อย
มาค่ะ
แบ็คปอม ปังปอนเปียก
อ๋อ อีเปียกมาทันตัวมื้อนี้
โฮด
เขียว เขียว เขียว
พีท
คือเป็นนายากๆ
อินเตอร์
อินเทอร์
เติมไปใส่อะเติมไปใส่ดี
มานะ
เหลือ
แมน
เอาผู้ชายกลุ่มเราหายไปคนหนึ่ง
แมน
รอเบังมูแลนออมห่านก่อนจำพ่อจะ
ยูริรบไทย ลาเต้
บอมาค่ะจีห้องมาค่ะ
ผู้ใด
หลบไทย
อ๋อ
บอมาก็สิบอกว่าเขามา บอกว่าไปเข้าห้องน้ำอยู่
บ่เขาต้องมาอยู่แล้ว เพราะว่า
แสง
นั่งรถตู้
แต่ละแน่
เหนียว
ตลก
จะคลองทั้งตลอด
เออ
ไม่
อุ้มมือหมีไหม
เออาตบ
เออาตบ
ใส่กำลังนี่ตบสอง ใส่กำลังตลอด
ใช่กำลังตลอดเลยคนคนนี้
อีหลี
แอด
เห็นแล้วเจ้าของผู้บักใหญ่เนาะ
โอม
เออ ถ้าถึงอีหลีคือสลบด้วยนี่
เพราะว่า
ยังมือไงแห้ง
แน่
หอยมือเสือ
เออ
ดีแท้
หอยมือเสือ อันเดียวอุ้งตีนหมี
เออ
แน่
เอาเจหอมคือว่าสิรายงาน ได้รับมอบหมายให้มาตรวจเว้นแหม จัดเรียบร้อยดีมากค่ะ ขยับอยู่วุ่นวุ่นวุ่น
ไม่มีอะไรเรียบร้อยดีทุกอย่าง
อย่างก็
ทำตั้งแต่
ขยะเรียบร้อยดีมากค่ะ
สอง
ขยะอยู่บนเวทีดิขยับผิวกิ่งผ่านเนาะ
เอาบรี บรีเรียสะอาด
นะเรียบร้อย
เห็นบอนี่ เออ มีแค่ชิ้นเดียว เออ
พุ่นพุ่นทั้งเวทีแกพุ่น
ไม่ให้เบอร์สุคนบอพี่ ทุกวันทุกชั่วโมงค่ะ พี่รุดแหละพี่รุดแหละ
นางงามยังมาช็อตไม่เลย
ช็อต
ว่าไทยล่ะว่าไทยล่ะ
นางงามค่ายคอย
ตกรอบแล้ว
นางงามค่ายคอยช็อตไม่แล้ว
นางงานช็อตไม่ตกรอบ ตกรอบ
ขายวีก่อน
โอ้ย ขายหวีคือให้คือให้เซ็นยึดตะเศร้าแท้
นี่ค่ะ เราก็จะให้ผู้ชายขายบีแล้วนะคะ
ปิดคลิปให้หน่อย มาแล้วก็ปิดคลิปให้หน่อย
คืนนี้ก็จะไปขายตัว
ปิดคลิปให้หน่อย
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องแบงค์ลำเพลิน Official น้ำเมเดอร์พี่น้อง และอย่าลืมกดกระดิ่ง
ฝากซ่องแน่ฝากซ่องตัวเอง
ฝากช่องมินนี่ลำเพลิน Official น้ำเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม
โอเคครับ เนี่ยเดี๋ยวไปซ้อมกันด้วยครับทุกคน
คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้
บาย ขาดหนึ่งนาที
ขาดใคร
หนึ่งนาที
ขาดหนึ่งนาทีซีริต้า
อารมณ์ซ้อมตอนเช้า
ตำแหน่งอ่ะ
สิริอารมณ์ซ้อมตอนเช้า
ตรงลงเซงเลงค่ะ
คือวางสันเอ้ย
สลัดซีนอยู่
โอ้ยหาวแม่ เอาผู้ชายขึ้นตี
ลงทาไหมไอ
ฮะ
ลงทาไหมมันปะ
บ่แล้วดอกคลิปนี่ฉันบ่แล้วดอกคลิปนี่
เดบริสอบจะไม่ยิง
ผู้หญิงซ้อมอยู่บ่ผู้หญิงซ้อมไหมนี่
ไปทั้งเทิงไปที่แกงคนละฟัง
อันนี้ซ้อมอะไรอ่ะ
เพราะ
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปซ้อมกันเด้อตอนนี้
ไอ้ยินบอเอื้อนไอ้ยินบอ